โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยวันนี้ในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนสร้าง กำแพงนะครับ ก็เป็นกำแพงเล็กๆนี่แหละนะครับผม ก็อาจจะสวยหรือไม่สวยก็คุณผู้ชมก็ต้องดูแล้วกันนะครับว่าโอเคนะ จะสวยหรือไม่สวยนะครับ อุปกรณ์ก็ มีดังนี้นะครับ ก็มีเก้าอย่างโอเคนะครับ ก็คุณผู้ชมก็เตรียมไปเลย นะครับ แล้วก็มาวาง บันไดก่อนเลยนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็เว้นไว้สามนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บอ่า คุณผู้ชมจะทำยาวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมทำ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ วางอันนี้ไปเลยปึ๊บปึ๊บ โอเค วางนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้วย นะครับ เดี๋ยวปึ๊บโอเค แบบนี้นะครับ ปึ๊บเอา โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาวางไม้กันนะครับ โอเค วางไม้แบบนี้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขึ้นไปสักสองนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางบล็อกนี้ แล้วก็เอาไม้วางขึ้นไปอีกสองนะครับปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาเลยเราก็วางอันนี้ปึ๊บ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  แล้วเราก็วางกระจกก่อนแล้วกันนะครับ โอเค วางไป คุณผู้ชมจะใช้กระจกสีก็ได้นะครับ ผมว่ากระจกสีนี้มันเข้ากันดีแล้วแหละนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางไปเลย นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ต่อมาเราก็ ทำ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ด้านนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็ มาวางบล็อกหญ้า เอ้ย บล็อกหญ้าตรงนี้ บล็อกหญ้าอะไรวะ ไม่ใช่ บล็อก อ่า ใบไม้ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า แล้วก็วางอันนี้ตรงนี้นะครับ อ่า วางไปเลยตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ด้านนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นะครับ ส่วนข้างบนเราก็ อ่า วางแผ่นเหล็กไปเลย แบบนี้นะครับ วางแผ่นเหล็กไปก่อน หลังนั้นเราก็วางบันไดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ก็วางแบบนี้ ปึ๊บ อ่า ด้านนี้ด้วย เราก็ทำการวางแบบนี้นะครับ วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ อ่า ด้านนี้ด้วย ปึ๊บ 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 อ่า ก็เอา เดี๋ยว กระจกมันเป็นรู โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับกำแพง นะครับ กำแพงนะครับ อ่า ผมว่ามันสวยนะ คุณผู้ชมนะครับ ถ้าทำแบบ อ่า ตีกรอบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะ อืม ประมาณนั้นนะนะครับ นะครับผม อ่า สำหรับ part หน้านะครับ ผมก็จะมาสอนสร้าง อ่า บอลลูนแล้วกันนะครับ ผม บอลลูนนะครับ เห็นมีคนขอมานะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับ ผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากผมนะครับ นะ ที่ช่อง RAP'TUM Gamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจ Facebook นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน part หน้า จุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ